ได้เลย นี่คือฮุกภาษาไทยสำหรับวิดีโอ YouTube ของคุณที่ออกแบบให้ดึงดูดสร้างความลึกลับและอยากให้คนดูอยู่จนจบ คุณเคยสงสัยไหมว่า เงิน สองร้อยสิบ ล้านบาทสามารถเปลี่ยนชีวิตคนธรรมดาให้กลายเป็นฝันร้ายได้จริงหรือ หญิงชราผู้โชคดี แต่โชคร้ายพร้อมกัน เธอเก็บเงินได้ทั้งหมด แต่กลับถูกกล่าวหาว่าขาดไป หนึ่งร้อย ล้านบาท ความจริงที่ซ่อนอยู่ ไม่ใช่แค่เงิน แต่เป็นความลึกลับที่ทุกคนหวาดกลัว คุณจะเชื่อไหม สิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอจะทำให้คุณสงสัยว่า ใครคือผู้คุมกฎความจริงตัวจริง อย่าแม้แต่กระพริบตา เพราะทุกวินาทีของเรื่องนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความลึกลับที่จะทำให้คุณไม่อยากละสายตา ถ้าคุณต้องการผมสามารถทำเวอร์ชันสั้นแบบ สิบห้า ยี่สิบ วินาทีสำหรับคลิป YouTube Shorts ด้วยก็ได้ซึ่งจะทำให้คนคลิกเข้ามาดูทั้งเรื่องได้ทันที คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชันนั้นด้วยไหม หญิงชราก้มหน้าเดินอยู่ริมถนนตอนเช้ามืด อากาศเย็นจัดจนผิวหนังรู้สึกชา เสียงกวาดใบไม้ดังครืดคราดสะท้อนในตรอกแคบ มือเหี่ยวย่นของเธอไปสะดุดกับถุงผ้าสีดำที่วางอยู่ข้างเสาไฟ หัวใจเต้นแรงขึ้นทันที กลิ่นอับของผ้าเก่าและกลิ่นโลหะลอยออกมาเมื่อเธอเปิดถุง ภายในคือธนบัตรกองใหญ่แน่นจนล้น ตัวเลขบนสายรัดทำให้เธอแทบหยุดหายใจ สองร้อยสิบ ล้านบาท ขาของเธอสั่นจนต้องนั่งลงกับพื้นเย็นเฉียบ เสียงรถไกลๆฟังดูเหมือนคลื่นที่กำลังซัดเข้ามา ภาพชีวิตที่ขัดสนผุดขึ้นในหัวชั่ววูบ แต่ดวงตาเธอกลับนิ่ง เธอรวบถุงเงินแน่นและเดินตรงไปสถานีตำรวจ ภายในสถานีมีกลิ่นกาแฟขมและเหงื่อเก่า เจ้าหน้าที่มองเงินด้วยสายตาไม่ไว้วางใจ เสียงนับธนบัตรดังเป็นจังหวะกดดันประสาท หนึ่งร้อย สองร้อย หัวใจหญิงชราเต้นตามทุกเสียง เมื่อการนับจบลงห้องทั้งห้องเงียบงัน เจ้าหน้าที่เงยหน้าขึ้น บอกว่าเงินขาดไปหนึ่งร้อยล้านบาท คำพูดนั้นเหมือนคมมีดแทงกลางอก เสียงซุบซิบเริ่มดังรอบตัว สายตาหลายคู่เปลี่ยนเป็นแข็งกร้าว เหงื่อเย็นไหลลงหลังแม้ห้องจะเปิดพัดลม หญิงชรารู้สึกเหมือนพื้นกำลังเอียง เธอสาบานด้วยเสียงสั่นว่าไม่เคยแตะต้องเงินแม้แต่ใบเดียว แต่เอกสารบนโต๊ะเย็นเฉียบ และไร้ความเมตตา เจ้าหน้าที่บางคนเริ่มกระซิบถึงคำว่าการยักยอก เสียงประตูเหล็กด้านหลังดังปึง เงามืดทอดยาวเข้ามาในห้องสอบสวน หญิงชรากำมือแน่น เล็บจิกเข้าเนื้อจนรู้สึกเจ็บ ในหัวของเธอเริ่มย้อนภาพตอนพบถุงเงินอีกครั้ง เธอจำได้ว่ามีเสียงฝีเท้าเบาๆอยู่ไม่ไกล จำได้ถึงเงาคนที่หลบอยู่หลังเสาไฟ และในขณะที่เจ้าหน้าที่เลื่อนแฟ้มเอกสารเข้ามาใกล้ หญิงชราก็เริ่มตระหนักว่า ความจริงที่หายไปอาจไม่ใช่แค่เงิน แต่เป็นบางสิ่งที่กำลังเฝ้ามองเธออยู่ในความมืดเงานั้นชัดเจนขึ้นในความทรงจำ รูปร่างสูงผอม กลิ่นควันบุหรี่ลอยปะปนกับอากาศเช้า เสียงหายใจแผ่วเบาใกล้เกินกว่าที่ควรจะเป็น หญิงชราขยับตัวเล็กน้อยบนเก้าอี้แข็ง เสียงไม้เสียดสีกับพื้นดังครูด เจ้าหน้าที่เงยหน้ามองทันที สายตาเย็นชาไร้คำถาม ไฟนีออนเหนือศีรษะกระพริบหนึ่งครั้ง เงาบนผนังสั่นไหวเหมือนสิ่งมีชีวิต หญิงชรารู้สึกหนาวลึกเข้าไปถึงกระดูก เธอเริ่มได้ยินเสียงแปลกในหู คล้ายเสียงเหรียญกระทบกันช้าๆ ทั้งที่ไม่มีใครขยับ เอกสารถูกเลื่อนมาอีกครั้ง ปลายนิ้วเจ้าหน้าที่แตะโต๊ะดังปาก เสียงนั้นทำให้หัวใจเธอกระตุก เขาพูดถึงกล้องวงจรปิด พูดถึงช่วงเวลาที่เงินหายไป แต่ภาพในหัวหญิงชรากลับไม่ใช่ภาพในจอ เป็นภาพเงาคนนั้นที่ยืนใกล้เกินไป ดวงตาที่มองถุงเงินอย่างหิวกระหาย ลมหายใจร้อนเผาที่ต้นคอ หญิงชรากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ลำคอแห้งผาก เธอเริ่มสงสัยว่าคนคนนั้นตามมาถึงที่นี่หรือไม่ เสียงรองเท้านางเดินผ่านหน้าห้องสอบสวน ช้า หนัก ทุกก้าวเหมือนนับจังหวะหัวใจเธอ ลูกบิดประตูขยับเบาๆ แต่ประตูยังไม่เปิด เจ้าหน้าที่หยุดพูดกระทันหัน ความเงียบกดทับห้องทั้งห้อง หญิงชรามองไปที่ประตู เงาดำทอดผ่านช่องกระจก ยาวผิดปกติ เหมือนมันกำลังยิ้มอยู่ และในวินาทีนั้นเอง หญิงชราก็เริ่มเข้าใจว่า เงินหนึ่งร้อยล้านอาจไม่เคยหายไปจากถุง แต่มันกำลังถูกใช้เป็นข้ออ้าง เพื่อปิดบังบางสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่า บางสิ่งที่เลือกเธอเป็นคนรับกรรม และเสียงเคาะประตูสามครั้งก็ดังขึ้นอย่างช้าๆ เสียงเคาะนั้นก้องลึกเหมือนดังมาจากในอก หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง เจ้าหน้าที่ทั้งสองคนมองหน้ากัน ไม่มีใครลุกไปเปิดประตู อากาศในห้องข้นหนืดจนหายใจลำบาก หญิงชรารู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ด้านหลัง ทั้งที่เก้าอี้ว่างเปล่า เสียงเคาะดังขึ้นอีก คราวนี้ชิดประตูมากขึ้น เหมือนปลายนิ้วกำลังลากไปตามเนื้อไม้ แสงไฟนีออนดับวูบ ความมืดกลืนทุกอย่างในเสี้ยววินาที หัวใจหญิงชราหยุดเต้นไปชั่วขณะ เมื่อไฟกลับมาติดอีกครั้ง ประตูเปิดแง้มอยู่ ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น แต่พื้นหน้าห้องเปียกชื้น รอยเท้าเปื้อนโคลนทอดยาวเข้ามาข้างใน กลิ่นดินชื้นและกลิ่นสนิมแรงขึ้นทันที เจ้าหน้าที่ลุกขึ้นอย่างช้าๆ มือสั่นเล็กน้อย เขามองรอยเท้า แล้วมองถุงเงินบนโต๊ะ สายรัตนบัตรที่เคยนับเสร็จแล้ว ตอนนี้คลายออกเอง ธนบัตรบางส่วนเลื่อนหลุดออกมา เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังหยิบไป หญิงชรารู้สึกเจ็บแปลบที่หน้าอก เสียงเหรียญกระทบกันดังชัดเจนขึ้น ดังมาจากใต้โต๊ะ ดังมาจากผนัง ดังมาจากในหัวของเธอ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งพยายามพูด แต่เสียงหายไปในลำคอ ดวงตาเขาเบิกกว้างเมื่อเห็นตัวเลขบนเอกสารเปลี่ยนไปเอง ยอดเงินลดลงอีก ต่อหน้าทุกคน หญิงชราสั่นเทา น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เธอเริ่มเข้าใจความจริงทั้งหมด เงินไม่ได้ถูกขโมย เงินกำลังถูกเรียกคืน โดยบางสิ่งที่ไม่เคยตั้งใจให้มนุษย์แตะต้อง ถุงเงินขยับเองเล็กน้อย เหมือนกำลังหายใจ และเสียงกระซิบต่ำๆก็ดังขึ้นใกล้หูหญิงชรา บอกว่านี่นี้ยังไม่จบ และชื่อของเธอ ถูกเขียนไว้แล้วตั้งแต่วินาทีที่เธอหยิบถุงนั้นขึ้นมาเสียงกระซิบยังคงอยู่ อุ่นร้อนแนบข้างหู ถ้อยคำไม่ชัดเจนแต่เต็มไปด้วยความพึงพอใจ หญิงชราหายใจถี่ ปอดเหมือนถูกบีบรัด เธอมองเห็นลมหายใจของตนเองเป็นฝ้าขาว ทั้งที่อากาศไม่หนาว เจ้าหน้าที่ถอยหลังชนผนัง ดวงตาไม่ละจากถุงเงิน ธนบัตรขยับช้าๆ เหมือนมีบางสิ่งกำลังนับ เสียงกระทบกันของกระดาษดังแผ่ว แต่ชัดเจน ตัวเลขบนเอกสารเปลี่ยนอีกครั้ง ยอดเงินลดลงต่อหน้าต่อตา ไม่มีใครแตะต้อง ไม่มีใครกล้าขยับ หญิงชรารู้สึกถึงแรงกดบนไหล่ หนัก เย็น เหมือนมือที่เปื้อนดิน เธอเห็นภาพในหัว ภาพผู้คนมากมาย ยืนเรียงกันในความมืด ทุกคนถือถุงเงินแบบเดียวกัน ใบหน้าไร้ดวงตา ปากยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ สิ่งเดียวกันดังขึ้น บอกว่าทุกบาทมีเจ้าของ และเจ้าของกำลังกลับมา ไฟนีออนเริ่มสั่น แสงขาวแตกเป็นเส้น เงาทั้งห้องบิดเบี้ยว เจ้าหน้าที่คนหนึ่งทรุดลงกับพื้น มือกุมหัว เหมือนได้ยินเสียงเดียวกัน หญิงชราร้องเรียก แต่เสียงของเธอไม่ออกมา ลำคอเหมือนถูกปิด ถุงเงินพองโตขึ้นช้าๆ รอยตะเข็บปริออก ความมืดข้างในลึกเกินกว่าจะมองเห็นก้นถุง กลิ่นดินกลิ่นสนิมและกลิ่นเลือดเก่าลอยออกมา เสียงนับเงินหยุดลง แทนที่ด้วยเสียงหัวเราะต่ำ หนัก ใกล้ มือเย็นจัดบีบแน่นขึ้น หญิงชรารู้สึกถึงแรงดึง เหมือนวิญญาณกำลังถูกลากออกจากร่าง และในวินาทีนั้นเอง ประตูสถานีตำรวจก็ปิดลงเองอย่างแรง ตัดโลกภายนอกออกไป เหลือเพียงห้องสอบสวน ถุงเงิน และชื่อของเธอ ที่กำลังถูกเรียกซ้ำแล้วซ้ำเล่าในความมืดเสียงเรียกนั้นซ้ำชัดขึ้น ดังจากทุกทิศทาง เหมือนผนังเองกำลังพูด หญิงชรารู้สึกศีรษะหนักอึ้ง ความทรงจำเก่าที่ไม่อยากนึกถึงเริ่มไหลย้อนกลับมา คืนหนึ่งเมื่อหลายสิบปีก่อน คืนที่เธอเคยเก็บเงินได้เหมือนกันจำนวนน้อยกว่า แต่เธอไม่เคยคืน ภาพนั้นผุดชัดจนเจ็บ มือของเธอสั่นแรงขึ้น เสียงหัวเราะต่ำดังตอบรับ เหมือนมีใครพอใจ ถุงเงินยุบลงทันที ธนบัตรทั้งหมดหายไป เหลือเพียงความว่างเปล่า แต่ตัวเลขบนเอกสารกลับกลายเป็นศูนย์ เจ้าหน้าที่จ้องมองอย่างตื่นตระหนก รอยเท้าโคลนบนพื้นเริ่มขยับ เหมือนกำลังเดิน เดินวนรอบหญิงชรา ช้า ใกล้ ทุกก้าวทำให้พื้นเย็นเฉียบ เธอรู้สึกถึงลมหายใจรดท้ายทอย กลิ่นดินแรงจนแสบจมูก เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงพูดชัดเจน บอกว่าเวลาของการคืนมาถึงแล้ว ไม่ใช่แค่เงิน แต่เป็นชีวิต แสงไฟดับลงอีกครั้ง คราวนี้ไม่กลับมา ในความมืดสนิท หญิงชรารู้สึกว่ามีมือหลายคู่แตะต้องร่างเธอ ดึง รั้ง เสียงเจ้าหน้าที่ร้องเรียกดังห่างออกไป เหมือนอยู่คนละโลก พื้นใต้เท้าเหมือนเปิดออก ร่างของเธอเริ่มจมลง ช้าๆ ในความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด และเสียงสุดท้ายที่เธอได้ยิน คือเสียงนับเงิน ที่เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เสียงนับนั้นใกล้เข้ามา ดังชัดเจนอยู่รอบตัว หนึ่ง สอง สาม จังหวะสม่ำเสมอเหมือนการเต้นของหัวใจ หญิงชราพยายามขยับมือ แต่ความมืดหนืดรั้งร่างไว้ ผิวหนังรู้สึกเย็นราวกับจมอยู่ในดินชื้น กลิ่นดินสดใหม่ผสมกลิ่นเงินเก่าติดอยู่ในลมหายใจ เธอรู้สึกถึงพื้นผิวขรุขระใต้ฝ่ามือ เหมือนแผ่นธนบัตรซ้อนทับกันไม่รู้จบ เสียงนับหยุดชั่วขณะ ความเงียบกดทับจนหูอื้อ แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีก ถามถึงเงินที่เคยหายไปในอดีต ถามถึงความเงียบที่เธอเลือกเก็บไว้ ภาพผู้คนไร้หน้าใกล้เข้ามา ยืนล้อมเป็นวง ทุกคนยื่นมือออกมา มือเปื้อนดิน มือเย็นจัด แต่ลงบนหน้าอกหญิงชรา แรงกดทำให้เธอหายใจไม่ออก ตัวเลขลอยขึ้นในความมืด เปลี่ยนไปมา เพิ่ม ลด เหมือนบัญชีที่ไม่เคยปิด เสียงนับเริ่มเร็วขึ้น ถี่ขึ้น รุนแรงขึ้น พื้นสั่นไหว ความมืดหมุนวน หญิงชรารู้สึกว่าความทรงจำถูกดึงออกทีละชิ้น เสียงหัวเราะต่ำดังผสมกับเสียงนับ กลายเป็นเสียงเดียวกัน และในขณะที่เธอพยายามกรีดร้อง เสียงนั้นกลับถูกนับแทน เป็นตัวเลขถัดไป ที่ยังคงดำเนินต่อไปไม่รู้จบตัวเลขนั้นทับซ้อนกันในหัว เหมือนแมลงไต่ตามผนังสมอง หญิงชรารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนจากภายในร่าง หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เสียงนับดังประสานกับเสียงเต้นนั้น กลายเป็นจังหวะเดียวกัน เธอรู้สึกว่าร่างกายเริ่มเบาลง เหมือนบางสิ่งกำลังถูกดึงออกไปทีละส่วน ภาพสถานีตำรวจเลือนราง ผนังละลาย โต๊ะสอบสวนยืดยาวผิดรูป ใบหน้าเจ้าหน้าที่บิดเบี้ยว ดวงตากลมโบ ทุกคนเริ่มนับพร้อมกัน เสียงทับซ้อนจนแสบหู พื้นธนบัตรใต้ฝ่าเท้าเริ่มไหล เหมือนโคลนที่ดูดรั้ง หญิงชราจมลึกลงอีก มือที่เคยจับถุงเงินรู้สึกว่างเปล่า แต่ความหนักยังคงอยู่ กดทับอยู่ที่อก เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นคำสั่ง ให้จำ ให้ยอมรับ ให้คืนทุกอย่าง ความทรงจำในอดีตผุดขึ้นไม่หยุด ใบหน้าเจ้าของเงิน สายตาที่เต็มไปด้วยความกลัว เสียงร้องขอที่เธอเคยเมินเฉย ทุกภาพซ้อนทับ ทุกเสียงรวมกัน กลายเป็นเสียงนับเดี่ยว ที่ดังใกล้จนเหมือนออกมาจากปากของเธอเอง ริมฝีปากหญิงชราขยับ โดยไม่รู้ตัว เปล่งตัวเลขถัดไป เสียงของเธอไม่เหมือนเดิม แหบ ลึก และไม่ใช่ของเธออีกต่อไปเสียงของเธอดังสะท้อนกลับมา ทับซ้อนกับเสียงอื่นที่ไม่ใช่มนุษย์ ลมหายใจออกมาเป็นไอขาวหนา หญิงชรารู้สึกถึงความเย็นไหลผ่านลำคอ เหมือนมีอะไรบางอย่างสอดเข้าไปแทนที่ ตัวเลขหลุดออกจากปากอย่างต่อเนื่อง ชา ชัด ไม่อาจหยุด มือหลายคู่เริ่มถอนออกจากร่าง แต่ความหนักในอกกลับเพิ่มขึ้น เหมือนมีหัวใจอีกดวงกำลังเต้นอยู่ข้างใน ภาพรอบตัวเปลี่ยนอีกครั้ง ความมืดแตกออกเป็นห้องเล็กๆ แต่ละห้องมีคนหนึ่งคน นั่งก้มหน้า นับเงิน ไม่มีใครเงยขึ้น ไม่มีใครหยุด หญิงชราถูกดันเข้าไปใกล้ ใกล้เสียงนับต้นกำเนิด เธอเห็นเงาร่างสูงใหญ่ ยืนอยู่กลางวง ไม่มีหน้า มีเพียงรอยแยกยาว ที่ตัวเลขไหลออกมาไม่หยุด เงานั้นเกื้อมมือมา มือยาวผิดสัดส่วน แต่หน้าผากเธอเบาๆ ความทรงจำสุดท้ายที่เป็นของเธอสั่นไหว ชื่อของตัวเอง อายุ ชีวิตที่ผ่านมา เริ่มเลือน เสียงนับหยุดกระทันหัน ความเงียบหนาหนักกดทับทุกอย่าง จากนั้น เสียงเดียวก็ดังขึ้น เป็นเสียงของหญิงชราเอง นับต่อ ด้วยจังหวะที่มั่นคง และในความมืดนั้น เธอยืนขึ้น ช้าๆ ขณะที่เงาร่างสูงใหญ่ค่อยๆไถหายไป ทิ้งหน้าที่ไว้ให้เธอ และเสียงนับใหม่ก็เริ่มก้องอีกครั้ง ดังยาว ต่อเนื่อง ไม่มีวันสิ้นสุดเสียงนับของเธอคงที่ เย็น ไร้อารมณ์ ตัวเลขไหลออกจากปากอย่างเป็นระเบียบ เหมือนถูกฝึกมาแล้วทั้งชีวิต พื้นใต้เท้าเปลี่ยนเป็นห้องสอบสวนอีกครั้ง ไฟนีออนกลับมาติด สว่างจ้า เจ้าหน้าที่ทั้งสองคนนั่งนิ่ง ดวงตาเลื่อนลอย เหมือนไม่เคยเห็นเธอมาก่อน ถุงเงินวางอยู่บนโต๊ะเต็ม สมบูรณ์ สองร้อยสิบล้านบาท ไม่มีอะไรขาด หญิงชรามองมือของตัวเอง ไม่สั่น ไม่เหี่ยวยน ผิวจึงเย็นราวกับของคนอื่น เสียงนับยังคงดังในหัว แม้ปากจะหยุดขยับ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งพูดว่าเรื่องทุกอย่างเรียบร้อย อีกคนพยักหน้าอย่างว่างเปล่า ไม่มีใครเอ่ยถึงเงินที่หายไป ไม่มีใครถามอะไรเพิ่มเติม ประตูสถานีเปิดออก แสงแดดยามเช้าสาดเข้ามา อบอุ่น แต่หญิงชรากลับไม่รู้สึกอะไร เธอลุกขึ้นยืน ก้าวเท้าออกไปข้างนอก เสียงเมืองกลับมามีชีวิต รถ ผู้คน เสียงพูดคุย แต่ทุกอย่างฟังดูห่างไกล ในขณะที่เธอเดินผ่านเสาไฟต้นเดิม ดวงตาของเธอหยุดนิ่ง มีถุงผ้าสีดำอีกใบวางอยู่ ตำแหน่งเดิม ขนาดเดิม หัวใจไม่เต้นแรง ไม่มีความตกใจ มีเพียงความคุ้นเคย เธอก้มลง หยิบถุงขึ้นมาอย่างชำนาญ เสียงกระซิบดังแผ่วข้างหู เหมือนคำสั่งที่รู้กันดี และริมฝีปากของหญิงชราก็เริ่มขยับอีกครั้ง นับตัวเลขแรก ของรอบถัดไปตัวเลขหลุดออกจากริมฝีปากหญิงชราอีกครั้ง ช้า มั่นคง เหมือนน้ำไหลลงแม่น้ำไม่หยุด ลมหายใจของเธอเป็นจังหวะเดียวกับเสียงนับ ถุงเงินหนักแน่นอยู่ในมือ แต่ร่างของเธอเบาลงราวกับลอยอยู่เหนือพื้น สายตาของผู้คนรอบข้างพร่ามัว เหมือนมองไม่เห็นเธอ แต่หญิงชรารู้ทุกอย่าง ทุกสายตาที่เคยจับจ้อง ทุกแรงกดดันที่เคยรุมเร้า ทุกความกลัวที่เคยอยู่รอบตัว ทั้งหมดรวมอยู่ในเสียงนับ เสียงนับนั้นแผ่วลง ชั่วขณะ เหมือนรอให้เธอรับรู้ความจริง หญิงชราปิดตา ภาพอดีตและปัจจุบันผสมกัน ร่างผู้คนที่เธอเคยเห็นในความมืด รอยเท้าโคลนที่เคยปรากฏ ถุงเงินที่ไม่เคยหายไปจริง ทั้งหมดเหมือนเต้นรำรอบต่อเธอ ริมฝีปากขยับอีกครั้ง ตัวเลขลอยออกมา แต่คราวนี้ไม่ใช่เงิน มันคือชื่อ ชื่อของผู้ที่เคยลืมคืนสิ่งที่ควรคืน ชื่อของเจ้าของชีวิตที่ยังรออยู่ และในจังหวะนั้น หญิงชรารู้สึกถึงแรงดึงลึกจากภายในร่าง ดึงเธอเข้าไปใกล้สิ่งที่ไม่อาจมองเห็น ความมืดหนาแน่นขึ้นรอบตัว และเสียงนับก็ดังอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ มันไม่ใช่ของเธอ มันเป็นของทุกสิ่งที่รอการคืนกลับ รอให้ทุกอย่างได้รับชดใช้ และหญิงชราก้าวเข้าไปในความมืดนั้น พร้อมถุงเงิน พร้อมตัวเลข พร้อมความจริงที่ทุกคนหวาดกลัวที่สุด หญิงชราก้าวเข้าไปในความมืดนั้น ถุงเงินแนบแน่นกับอก ตัวเลขยังคงไหลออกจากปากโดยไม่ต้องพยายาม รอบตัวเธอเต็มไปด้วยเงา เงาที่เคลื่อนไหวช้า แต่ชัดเจนทุกเสี้ยววินาที แต่ละเงาเหมือนสะท้อนอดีต อดีตของผู้คนที่เคยถือเงินแต่ไม่คืน อดีตของความโลภ อดีตของความกลัว ทุกเสียงกระซิบผสมกันเป็นหนึ่งเดียว หญิงชราหยุดยืนตรงกลาง ลมหายใจเธอสั้น หัวใจเต้นแรง แต่แปลกที่เธอไม่หวาดกลัว เหมือนเข้าใจแล้ว เข้าใจว่าทุกอย่างถูกเรียงลำดับไว้แล้วถุงเงินเริ่มสั่นเบาๆ ตัวเลขลอยขึ้นเหนือมือเธอ เหมือนมีชีวิต และแล้ว เสียงหัวเราะต่ำดังขึ้นรอบตัว ลึก หนัก หญิงชราขมวดคิ้ว ไม่ถอย ไม่หนี มือที่จับถุงเงินแน่นขึ้น เสียงหัวเราะกลายเป็นคำพูดชัดเจน บอกให้เธอเลือก เลือกคืนทุกสิ่ง หรือยอมให้มันคงอยู่ในความมืดตลอดกาล หญิงชราปล่อยลมหายใจยาว สายตาเย็นเฉียบ เธอก้าวต่อไป ก้าวเข้าหาเงา และในวินาทีนั้น ทุกสิ่งหยุดเคลื่อนไหว ความมืดหยุดหมุน เสียงกระซิบเงียบสนิท ตัวเลขลอยค้างอยู่กลางอากาศ และหญิงชรายืนนิ่ง รับรู้เพียงความเงียบ แต่ลึกๆ หัวใจเธอรู้ว่า สิ่งที่ทุกคนหวาดกลัวมากที่สุด ไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่ซ่อนอยู่ในมือของเธอ และในถุงเงินที่เธอถืออยู่หญิงชรายืนนิ่ง สายตาจะเข้าไปในความมืดรอบตัว ถุงเงินในมือเธอหนักแน่น แต่แรงดึงจากความมืดกลับรุนแรงกว่า ตัวเลขที่ลอยอยู่กลางอากาศเริ่มหมุนวน เหมือนวงเวทเก่าแก่ ทุกครั้งที่มันหมุน เงารอบตัวเธอสั่นไหว และเสียงหัวเราะต่ำกลับมาดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มีน้ำเสียงแหลมแผ่ว เหมือนกำลังทดสอบเธอ หญิงชราขมวดคิ้วแน่น รู้สึกถึงแรงดึงจากในอก เหมือนมีหัวใจสองดวงกำลังแข่งขัน หนึ่งดวงเป็นของเธอ อีกดวงเป็นของบางสิ่งที่ไม่อาจมองเห็น ลมเย็นพัดผ่านตัว กลิ่นดินและสนิมแรงขึ้นจนแทบสำลัก เธอยกถุงเงินขึ้นเหนือหัว ตัวเลขทั้งหมดหมุนวนรอบถุง และแล้ว หนึ่งในเงาหยุดเคลื่อนไหว ยืนตรงหน้าหญิงชรา ไม่มีหน้า มีเพียงรอยยิ้มกว้างและแขนยาวเกินสัดส่วน เสียงกระซิบดังขึ้นตรงหู บอกว่าเวลาของการตัดสินมาถึงแล้ว หญิงชรากลืนน้ำลาย ใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด แต่เธอรู้สึกสงบ มือทั้งสองข้างแน่น ก้าวเดินเข้าไปหาเงานั้น และในวินาทีนั้น ถุงเงินในมือสั่นแรงที่สุด ตัวเลขลอยสูงขึ้น พุ่งตรงเข้าหาเธอ ร่างของหญิงชรารู้สึกเบา และในความว่างนั้น เธอรู้ว่าคำตอบของความจริงทั้งหมดกำลังรอให้เธอรับมือ โดยไม่หนีไปไหนร่างหญิงชราลอยขึ้นช้าๆ ความมืดรอบตัวเธอหนาแน่นจนแทบกลืนทุกสิ่ง ถุงเงินในมือสั่นแรงขึ้นอีกครั้ง ตัวเลขลอยวนรอบหัวเธอเป็นวงกลม และแล้ว เสียงกระซิบก็ดังขึ้นชัดเจน เลือกรับหรือปล่อยให้มันคงอยู่ตลอดไป หญิงชรามองถุงเงิน รู้สึกถึงน้ำหนักของชะตากรรมทุกบาททุกสตางค์ทุกชีวิตที่เคยเกี่ยวข้อง ทุกคนที่เคยหวาดกลัว เธอสูดลมหายใจลึก และค่อยๆปล่อยถุงเงินขึ้นกลางอากาศ ธนบัตรลอยขึ้น ตัวเลขพุ่งสูงขึ้นจนเกือบถึงเพดานของความมืด เสียงหัวเราะเงียบลง ความมืดเริ่มบางลง แสงจางๆสาดเข้ามา หญิงชรารู้สึกถึงแรงดึงจากภายในร่างค่อยๆคลายลง เงารอบตัวเริ่มเลือนหาย ตัวเลขค่อยๆลดลง และธนบัตรทั้งหมดกลับลงไปในถุง เธอหยิบมันกลับมาแน่นในมือ ร่างเริ่มลงมาสู่พื้น ความมืดบางลงจนเห็นพื้นสถานีตำรวจอีกครั้ง เจ้าหน้าที่ทั้งสองยังนั่งอยู่ ใบหน้าเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก หญิงชราหันไปมองพวกเขา สายตาเย็นเฉียบแต่มั่นคง ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมา เพียงยืนถือถุงเงิน และทุกคนรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ ราวกับเธอเป็นผู้คุมกฎแห่งความจริง และผู้ที่เคยหวาดกลัว จะต้องเฝ้ามอง ว่าเงินที่หายไป และความลับที่มืดมน ตอนนี้กลับคืนสู่มือของหญิงชรา และความเงียบสงัด เป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทุกคนกล้าเผชิญหญิงชรายืนนิ่ง ถุงเงินแนบชิดอก สายตาเธอส่องไปยังทุกมุมของห้องสอบสวน ไม่มีคำถาม ไม่มีการเคลื่อนไหว แต่ทุกคนรู้สึกถึงแรงกดคลืมครึม เหมือนบางสิ่งที่มองไม่เห็นยังคงเฝ้ามอง ตัวเลขลอยอยู่ในความคิดของทุกคน แม้ไม่ได้ออกเสียง มันสะท้อนความจริงที่ไม่เคยกล้าพูด หญิงชราหยิบกุญแจเล็กๆจากกระเป๋า เปิดล็อกถุงเงินช้าๆ ธนบัตรขยับพลิ้วตามมือเธอ เหมือนรู้จักเจ้าของแล้ว เจ้าหน้าที่ยืนนิ่ง ปากแข็ง สายตาไม่กล้าเงยขึ้น หญิงชราปล่อยธนบัตรออกทีละส่วน แต่ไม่ได้ทิ้ง เพียงแค่จัดเรียงใหม่ ราวกับทุกสิ่งกลับมามีระเบียบ เสียงนับภายในหัวเธอยังคงดังเบาๆ ไม่รุนแรงเหมือนก่อน แต่ชัดเจน และมีคำสั่งในตัว หญิงชราพยักหน้า รู้สึกถึงแรงบางอย่างยกขึ้นจากอก ความมืดที่เคยกดร่างค่อยๆหายไป อากาศกลับมาสดชื่น แต่สายตาของเธอยังคงจับจ้องถุงเงิน เหมือนรู้ว่า นี่ไม่ใช่เพียงเงิน นี่คือสิ่งที่ทุกคนหวาดกลัวมากที่สุด และตอนนี้ มันอยู่ในมือของเธอ พร้อมกับความจริงที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธหญิงชราหยุดยืนอยู่กลางสถานีตำรวจ ลมหายใจเธอเรียบสงบ ถุงเงินในมือไม่หนักอีกต่อไป ตัวเลขในหัวหยุดไหล ความมืดที่เคยกดทับเธอหายไปจนหมด เจ้าหน้าที่ทั้งสองค่อยๆคคลายความตึงเครียด สายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความตื่นตาและเคารพ หญิงชรายิ้มเล็กน้อย ยิ้มที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความสงบ เธอวางถุงเงินลงบนโต๊ะ ทุกธนบัตรอยู่ครบ เหมือนไม่เคยหายไปไหน และแล้ว เธอหันหลังเดินออกจากห้องสอบสวน ก้าวช้าๆแต่มั่นคง แสงแดดสาดส่องเข้ามาเต็มตัว อบอุ่นและชัดเจน ครั้งแรกในรอบหลายชั่วโมง หัวใจของเธอสงบ และสายตาของผู้คนรอบตัวก็เต็มไปด้วยความเคารพ หญิงชราหยุดที่ประตูสถานี มองถุงเงินเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะก้าวออกไปสู่โลกภายนอก เธอรู้ว่า ความจริงถูกคืนแล้ว และความกลัวที่เคยปกคลุม ก็ถูกแทนที่ด้วยความสงบ โลกภายนอกสดใส และหญิงชราก้าวไปข้างหน้า พร้อมความมั่นใจ ว่าเธอได้ทำสิ่งที่ถูกต้องที่สุด เรื่องราวจบลงด้วยความสงบ แต่ความทรงจำของมันจะอยู่ในใจทุกคนตลอดไป